ความรักกับวัยรุ่นเป็นของคู่กัน การผิดหวังในความรักก็ไม่ใช่ของใหม่ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ทั่วไปกับคนทั้งโลกที่กำลังมีความรัก แต่วัยรุ่นส่วนใหญ่มักไม่ได้มองความรักในมุมที่ยืดหยุ่นเช่นนี้ พวกเขามักเข้าใจว่าความรักเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ถึงขนาดกล้าที่จะเดิมพันความรักด้วยชีวิต หรือด้วยความตายของตัวเอง เหมือนที่วัยรุ่นคนหนึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่าสำหรับโลก เธออาจเป็นเพียงแค่ใครคนหนึ่ง แต่สำหรับเราเธอคือโลกทั้งใบ ทำอย่างไรจึงจะรับมือกับความผิดหวัง หรือจึงจะรับมือกับการอกหักได้ โดยไม่ก่อให้เกิดเรื่องราวที่กลายเป็นโศกนาฏกรรม ต่อไปนี้คือคำตอบ 1. พึงเตือนตัวเองเอาไว้เสมอว่า ความรักจะมาพร้อมกับความสุขและความทุกข์ ความรักที่มาพร้อมกับความทุกข์ล้วนๆไม่เคยมี ที่มาพร้อมกับความสุขล้วนๆก็ไม่เคยมี เพราะฉะนั้นเมื่อมีความรักพึงเตรียมใจเอาไว้ตั้งแต่ต้นเลยว่า ตนจะพบกับทั้งความสุขและความทุกข์เป็นธรรมดา